สวัสดีครับผม วันนี้วันว่างของผมนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรดีวันนี้ ก็เลยคิดว่าเราจะไปหาช่างคนไทยใน Sydney วันนี้ เขาบอกว่าเขาขับรถแต่งซิ่งด้วย สามารถทำรถแต่งได้ ซ่อม service ให้ความรู้เราได้ เดี๋ยวเราลองโทรไปหาเขาดีกว่า ชื่อพี่ชูนะครับ ชื่อพี่ชูชื่อพี่ชู โทรไปหาแกก่อนว่าแกอยู่บ้านไหม เราจะเข้าไปหาแกที่บ้าน สวัสดีครับพี่ชู วันนี้ทำงานไหมครับ หรือไปไหนหรือเปล่าครับผม อ๋อ วันนี้หยุดนะครับ เฮ้ย ผมอยากไปแวะไปเยี่ยมพี่ชูที่บ้านนะ เอ็ม อาร์ ทู อยู่ปะเนี่ย เอ็ม อาร์ ทู อ่ะ เฮ้ยป่ะป่ะป่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันครับผมพี่ชู ครับ สวัสดีครับผม งั้นเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับผม อยู่บ้านนะครับ เรียบร้อยตามแผนเราเราเดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะไปเลย อ่ะ ไปแล้วนะครับผม
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Fuck a rollie with a iced out, turnstile. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you vote with me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay. I see money, I see bitches in a Bentley. How the fuck you still a loser? You a dead J. I say you don't wanna take another chance, Jay. Get the fuck out my face, I don't wanna dance, Jay. Hey, yeah, all my days, tell me all my days. I've been ballin', yes, I'm ballin' every day. Get it bouncing, all you gotta catch a fade. I'm a alley, you can ball you out of way.
It's the day, this is what I say. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm getting eight. Another three shots, take it to a place. Yeah, two, two rounds, A K in my gown. Pull it out like somebody calling me now. Who this? Picking up my phone. Play with me, I put your body on the ground. Yeah, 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 yeah. Yeah, you don't need a thing. Oh no, dirt up on your face. Better wipe it off, you look like a disgrace. Yeah, yeah. Homemade, I can go for days. Stacking bodies, digging that's all okay. I'ma be, take it to his race. Now I better stop before I cash a case. Hey, yeah.
ก็เราก็มีเรื่องคำถามมากมายที่เราอยากจะรู้นะครับ เพราะว่าเราก็ถือซะว่าผมถามแทนคนไทยที่เขาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วกัน ว่าเนี่ยหลักๆอ่ะพี่ชูทำงานอะไรครับทำงานที่ไหนมีอะไรที่แบบว่าทำเป็นพิเศษหรือสนใจเป็นพิเศษไหม
ก็ปกติผมทำงานอ่าซ่อมรถนะครับ อยู่ที่อู่แถวโบตานีใน Sydney นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำ service ทั่วไปครับ service บ้างอ่าซ่อมช่วงล่างซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์
แล้วอย่างพวกรถแต่งอย่างเงี้ยพี่ชูทำด้วยไหม
รถแต่งผมก็ทำครับ
ทำ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นงานอดิเรกของผม
งานอดิเรกอย่างเช่นเหมือน
อ่า อย่าง
ทำทำเครื่องยนต์
ทำเครื่อง
ทำทำ body part
ใช่
แล้วอย่างเรื่องพวกทำสีอะไรเงี้ยพี่ชูสีเงามากเลย
ทำสีผมมีลุงที่แกคอยดูแลสีผมอยู่ครับ
อ๋อนะครับ
ครับ
ครับก็ถ้าใครอยากจะปรึกษาหรือทำรถเกี่ยวกับพวกแต่งรถหรือซ่อมรถซ่อมบำรุงเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ชื่ออู่พี่ชูไว้ให้ด้านล่าง
ได้ครับ
Legend Factory เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เนื่องจากอ่ากลุ่มเพื่อนๆนะครับ รวบรวมกันมาแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีรถที่เป็น Legendary กันทั้งนั้น
ก็คือ
ก็เลย
เจ ดี เอ็ม เก้าสิบ
ใช่เป็นพวก เจ ดี เจ ดี เอ็ม เก้าสิบ อย่างมี เอ็ม อาร์ ทู คันนี้ แล้วก็มี เอ อี แปดหก
อ่า
แล้วก็มี อาร์ สามสอง Pandem
อ่า อาร์ สามสอง Pandem ก็ของของผมเองแหละครับ
ใช่ ก็ เออนั่นแหละครับ ก็เลยรวมๆตัวกันอยากจะถ่ายวิดีโอเองมั่ง
ครับ
เพราะว่าจะไปจ้างเขาก็ไม่มีตังค์
อ่าอ่า
ก็เลย
แต่เราก็ไม่มีตังค์
ก็เลยฝึกถ่ายเอง
แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับ
เออก็นะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่า The Legend Factory อ่ะเขามีวิดีโออะไรบ้างก็เข้า YouTube เลย แล้ว search เลยครับ The Legend Factory ก็จะขึ้นมาเลย มีวิดีโอมากมายเต็มไปหมดเลย
มาทูเนี่ยเริ่มมาจากสมัยที่ผมทำงานอยู่ที่เมืองไทย แล้วได้มีโอกาสได้ modify เอ็ม อาร์ ทู คันหนึ่ง ซึ่ง เห็นรูปทรงมาแล้วอ่ะชอบมาก แบบมันเฟี้ยวอ่ะ แต่สมัยนั้นแบบยังเด็กอยู่อ่ะ ไม่มีตังค์
ราคาแพงใช่ไหมครับ
ราคาแพง เครื่องก็แรง เครื่องขับหลัง โห สาวกรี๊ดอ่ะ
ผมเห็นปกติทั่วไป เอ็ม อาร์ ทู เนี่ยเขาจะมีหลังคาทีบ้าใช่ไหม
ใช่ เป็นเป็นกระจก
เป็นกระจก
นี่เป็นตัวที่หายากนิดนึง จะไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าเป็นตัวหลังคาแข็ง ซึ่งจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรั่ว เพราะว่าผมเคยมีคันหนึ่งเป็นหลังคาแก้ว แล้วน้ำรั่วแบบโอ้โห ไม่ไหวก็เลย หาหลังคาแข็งดีกว่า
อ๋อ
ทำหลังคาแข็งดีกว่า
หลักๆแล้วทำอะไรไปบ้างเนี่ยเยอะแยะอลังการขนาดนี้ wide body
ก็ wide body ครับ สั่งมาจากอเมริกา แล้วก็มีบางชิ้นบางส่วนก็ทำเองมั่ง
ล้อนี่สเปคอะไรยังไงพี่ชู
ล้อเป็นเอ่อเป็น Work ครับ ที สามเจ็ด วี Mark ทู ไม่คุยเรื่องราคานะ เดี๋ยวเมียรู้
เออต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะ
เรายืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมาเพื่อนให้มา
ถ้าเบรกก็ Endless ครับ
หน้าโหหก
หน้าหกหลังหก
pot ทั้งคู่นะครับ
แล้วก็จานสามร้อยถ้าจำไม่ผิดสามร้อยเจ็ดสิบนะสามร้อยเจ็ดสิบ
ก็มีเบาะ
หน้าหลัง
แล้วก็โล่มี
แล้วก็มีเบาะ Recaro Evo เก้า
นาแล้วก็มีพวงมาลัยนาดี้
แล้วก็มีพวงมาลัย Nardi ที่ถอดพวงมาลัย Work Bell
ไอตัว dashboard ข้างหน้านี่คือของยี่ห้ออะไรครับ
อ่า dashboard เป็นของ Haltech ครับ ไอ คิว ทรี ไอ คิว สาม
การใช้งานมันบอกฟังก์ชันอะไรพวกนี้ไหม
ก็ บอกทุกอย่างที่เราป้อนข้อมูลให้มัน ก็มีเกรดตัวเดียวจบเลย
อืม
ก็สำหรับคนที่อยากจะแต่งรถชอบในการแต่งรถ ก็ให้ลงมือทำครับ
ก็ถ้าใครอยากแต่งรถมีอะไรก็ลองปรึกษาพี่ชูดูนะครับลอง search The Legend Factory ก็ได้ถ้าพิมพ์ไปเขาตอบช้าก็เขา busy ครับเขายุ่งเพราะงานงานเขาค่อนข้างเยอะก็วันนี้ขอจากลากันไปเท่านี้พี่ชูมีอะไรฝากอีกไหมครับ
อันนี้เป็นงาน จี ที อาร์ Festival เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ไหมเออใช่ดิ
ใช่จี ที อาร์ Festival ครับ
จี ที อาร์ Festival สำหรับเอ่อขา
แฟนนิสสัน
Skyline นะครับ Nissan Skyline เจอกันเดือนหน้าครับ มีแต่รถแจ่มๆ แรงๆ ได้ได้ยินว่าจะมีรถที่แรงที่สุด Skyline ที่แรงที่สุดมาโชว์ในงานนี้ด้วยครับ
อืมหิวไหมพี่ชูหิวไหม
ก็หิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
เอาไปงั้นเราไปหาอะไรกินดีกว่า
ครับ โอเค
ก็ตอนนี้นะครับเรามาลองนั่ง เอ็ม อาร์ ทู รถพี่ชูกัน feeling แบบว่าสปอร์ตเก้าสิบน่ะเราไปกินอะไรดีครับพี่ชู
ไปหาซีฟู้ดกินดีกว่าครับ
ไปซีฟู้ดแถวๆนี้ก็ มี
Fish Market ครับ
Fish Market เราไปกิน Fish Market กันนะครับมีอะไรบ้างเด็ดๆพี่ชู
ก็
ซีฟู้ดทั่วไป
มี ซีฟู้ดทั่วไป
แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนบ้านเราไหม
ไม่มีครับ เราต้องเอามาเอง
อ๋อเราต้องเอามาเองไม่รู้ว่าเพื่อนๆเราเตรียมมาไหมนะวันนี้นี่เราเรากำลังไป Fish Market นะครับ โอ้แต่ รถก็ feeling แบบว่าดิบๆนะ ตามสไตล์รถ เก้าสิบ โอ้ชั่วโมงนี้มีรถ เก้าสิบ นี่เหมือนมีทองอะนะ
ใช่ ราคา ราคาโดดกระฉูด ใครก็อยากซื้อเก็บไว้
เออ ไม่คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้เหมือนกันนะ
นั่นเลย
ไอ้รถเบนซ์คันออกห้างสมัยก่อนคันเป็นแสนเลยนะ เดี๋ยวนี้คันหนึ่ง หมื่นหมื่นสองหมื่นดอล ไอ้รถ สปอร์ต เก้าสิบ อย่างพวก จี ที อาร์ อาร์ สามสอง ออกห้างก็คันเป็นแสนนะ แต่แต่ก่อนคันละสองหมื่นเดี๋ยวนี้คันละหกเจ็ดหมื่นแล้ว
ใช่
แพงขึ้น
มีแต่ เอ็ม อาร์ ทู นี่แหละ ราคาไม่ขึ้นสักที
เฮ้ยแต่ เอ็ม อาร์ ทู ก็ขึ้นอยู่นะ ผมเห็น
ขึ้นนะ
ก็หมื่นห้าสองหมื่นแล้วนะ ตอนพี่ชูซื้อมาเนี่ย ราคาไม่ถึงหลักหมื่นเลยด้วยซ้ำอ่ะ
อ่า ซื้อมาสี่พันครับ
โอ้โหซื้อมาสี่พัน
บอกตรง
รถซื้อมาสี่พันนะครับ
แต่รถ รถอย่างเน่าเลยนะ ต้องทำใหม่หมดเลย
ก็ บรรยากาศรอบๆอะ บ้านเมืองเขาค่อนข้างเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย ไฟส้มเขาก็เบรกไว้ไหมครับ ถ้าเป็นบ้านเราไฟส้มนี่เหยียบใส่เลยครับ คนข้ามคนข้าม
ขับรถซิ่งที่นี่ก็ เสียวๆหน่อยนะ
อ๋อตำรวจกฎหมายแรงนะครับ
<laughs> เสียวๆตำรวจ กฎหมายแรง ลุ้นเนาะ
ลุ้นเอา
แต่มันต้องขับครับ ไม่ขับมัน มันทำมาแล้วมันต้องขับ
เอามาก็ต้องขับหน่อย ก็เห็นงานล่าสุดคันนี้ ได้ถ้วยรางวัลมาด้วย
ใช่ เมื่อ สองวันก่อน สองคืนก่อน
สองคืนก่อนเอง ได้ถ้วยรางวัลมา ถ้วยรางวัลอะไรครับพี่ชู
อ่า The best เอ็ม อาร์ ทู ครับ
อ่า The Best เอ็ม อาร์ ทู จะใช่คันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังโด่งดังเลย เป็นจังหวะโชคดีของผมมากที่ได้มาถ่ายพี่ชูตอนช่วงนี้นะ ถึงแล้วครับ
อ่า Flea Market
เป็น market ที่ใส่เสื้อนี่ไม่ใช่ครับ หนาว ไม่ไหวละ หนาวชิบหายวันนี้
ขอหล่อ
ไป อยู่แล้วเนี่ยถ่ายอยู่นั่นน่ะ โอ้โห ไม่ไหวละ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆ นี่มีหอยนางรมครับ มีหลายร้าน มีหลายร้าน เราสามารถเลือกได้ว่าเรา จะกินร้านไหน Peter Fish Market ร้านนี้หอยหอยอร่อย มีขายเหล้าขายเบียร์
ไอ้เหี้ยหอยเม่น หอยเม่นเป็นอย่างงี้วะมันหอย
นี่เขาก็จะขายของประมาณนี้ครับ เราสามารถเลือกได้เลย ว่าเราจะเอาอะไร ขายหอยเม่นขายหอยเม่น มีราคาบอก มีกุ้งมังกร มีสแกมปรี มีปู ก็ นี่นะครับ พี่ชูรอไม่ไหวซัดไปก่อนแล้ว วันนี้คนเยอะวันอาทิตย์คนเที่ยว Flea Market เยอะนะครับ มีหอยปลาปลาหมึก วันนี้เราไม่มีกุ้ง แซลมอนแซลมอน มีแซลมอน มีคนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เราด้วยนะครับ
ใช่ ก็ ผมว่าคนเขาหยุดกันวันอาทิตย์อ่ะ
เออ
มันก็เลยแบบทำให้คนมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ถ้าแนะนำถ้าพวกเพื่อนๆมีเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้มาวันธรรมดา น่าจะดีกว่า
มาธรรมดาลองชิมดูนี่
เขาแต่ผม มันต้องมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะผมว่า <laughs> หอยเชลล์นี้เป็นอะไรที่แปลกมากนะผมไม่เคยเห็น
นี่ แดกมะนาว มีด
มันมีข้าวด้วยอยู่ข้างใน
อร่อยอ่ะ
เป็นเหมือนแบบชีสชีสเนาะ
ชีสข้าว
เป็นไงบ้างครับพี่ ข้าว
อร่อยอร่อย เป็นไงบ้างพี่ชูอร่อยไหม
ก็อร่อยนะ แต่ว่าต้องต้องโดนน้ำจิ้มซีฟู้ด
ของ
ถึงจะแซ่บ
เออตามสไตล์ไทยแลนด์นะครับ
ใช่ถ้าเราไปกินหมูกระทะกันเอ้ยไม่กินหมูกระทะถ้าเราไปกินหมูกระทะที่บ้านกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้อง
ก็ต้องมี ก็ต้องมี
<laughs> ก็ต้องมีน้ำจิ้มที่เป็น
ตอนนี้เราไม่โฆษณาให้เขานะครับ
ไทยแลนด์ ไม่ไม่โฆษณาถ้าโฆษณาจะไม่เห็นโลโก้หน่อยไม่โฆษณาไม่ไม่โฆษณาเลยนะ บรรยากาศดีอยู่นะครับ แต่นั่งข้างนอกนี่ข้อเสียนิดนึงคือต้อง
นี่ครับ
นก
ระวังแล้วตัวเนี้ยตัวตัวร้ายเลย เผลอไม่ได้ครับซัดเรียบ
กันสี่คนสั่งมาเต็มโต๊ะอะ
แต่มาไม่ได้สายสวยนะ เห็นบางคนมาถ่ายรูปนี่คือแบบแม่งของสดเพียบ เราในของทอดทั้งนั้นเลย เรียวๆเหี้ยโคตรเรียวเลย
มี healthy มาแล้วอันหนึ่ง
เออ
อ๋อมีสลัดนะครับ healthy ก็คล้ายๆอารมณ์แบบซีซ่าสลัดใช่ปะ
อืม
ไม่ไม่
เพราะอะไร
ไม่เหมือน
สลัดซีฟู้ดธรรมดาเลย
อืม
ก็บ้านเราตามสไตล์ก็น้ำสลัด
ก็น้ำสลัด
ใส่ซีฟู้ดมี
มี
เชฟเก่าเชฟเก่า
ปูอัดมีกุ้ง
อี พี ที่แล้วเป็นไต้ก๋งเก่าชี อี พี นี้เชฟเก่าครับ
ลองลองชิมดูครับว่ามีอะไรบ้าง คิดว่านี้ก็เป็น
ปูอัด
ปูปูอัด
ปูที่ไม่ใช่ปู
มันคือ ปูที่ไม่ใช่ปูนะ
ปูที่ไม่ใช่ปู
อ่ารสชาติเป็นไงครับพี่ชู
เยี่ยมเลยครับ
โอ้โห
อิ่มมากตอนนี้เละ
ก็ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ
ดูสภาพ
น่าจะอิ่มอ่ะ
เละครับ กินข้าวไปสามวันนะตอนเนี้ย
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาหรือเคยมาแล้ว ก็อย่าลืมไป คอมเมนต์ในเพจเรานะครับ มีอะไรถ่ายรูปอาหารอะไรมีแนะนำของ Fish Market เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมา เขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะมากินอะไรซื้ออะไรนะครับ ยังไงก็วันนี้จากลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามชมผลงานของพวกเราว่าว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรกับใครที่ไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
เอ้า รถสองนี่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยไปเอาตัวสปอร์ตมาติดไว้อ่ะ
เออ
เออ
ทะเบียนไม่ใช่ทะเบียน
ทำเป็นอายแหม